อ่ะ มาแล้วนะครับสำหรับระดับที่ผมลงเนี่ยก็จะเป็นระดับ Hell นะทุกคนนี่ครับ เอสคานอครับ ถ้าใครอยากทำแต้มเนี่ยต้องลงระดับ Hell นะเนาะเพราะว่าแต้มมันจะเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะมา turn แรกแบบนี้นะให้เราครับปิด auto ก่อน <laughs> ไม่ใช่นะครับโอเคให้เราครับระดม damage ของซาริเอลไปเลยแล้วกันนะปั๊บ1ปั๊บ2นะครับแล้วก็ เคลียร์การ์ดเมอร์ลินไปครับ ให้พยายามเก็บการ์ดไอ้แช่แข็งไว้นะเพราะว่าเราจะได้ถอน buff บอสได้นะครับ เพราะว่าเอสคานอครับมันจะ buff เรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งนะครับคือว่าถ้าเราตีบอส เลือดต่ำกว่า 30% แล้วบอสมันบัดแตกเนี่ยมันจะ buff อมตะ2 turn นะทุกคนก็ระวังกันไว้ให้ดีนะครับเนาะ เห็นไหมครับป่า buff แล้วนะครับสี buff บนหัวแบบนี้ครับให้เราครับ ถอนเกตเอ้ย <laughs> เนี่ยครับข้อเสียคือว่าของ phase แรกครับคือว่าถ้าป่ามันเกตลูกแก้วเต็มเนี่ย มันจะคุ้มกันเอฟเฟกต์ buff ของตัวเองนะครับทำให้เราถอน buff มาได้นั่นเองนะครับ ผมก็อากไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขยับการ์ดนะครับแล้วตีไปครับป่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปถอนในเฟส2ก็ได้นะฮะ อย่าตีบอสเลือดต่ำกว่า 30% นะครับบอสมันจะอมตะนะฮะ เห็นไหมครับป่านี่ป่า buff แล้วนะครับถ้ายกมือแบบนี้ครับแต่ว่า มันเกล็ดลูกแก้วเต็มเนาะมันเลยไม่ได้ ulti อะมันเลย buff บ่ขึ้นนะครับ งั้นผมปิดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะทุกคน เพื่อความชัวร์ครับแล้วก็ตีไปครับป่ะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเฟส2แล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ พอเราเข้าเฟส2ปุ๊บเนี่ยบอสมันจะล็อกเกตลูกแก้วเรา2 turn นะครับทำให้เราใช้ ulti มาได้ตัวนะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะครับเนาะ โอเคมาแล้ว โอ้โหชุด Final Boss นี้ครับโคตรเท่ฮะทุกคน อยากได้มากเลยฮะ เห็นไหมครับบอสมันจะผนึกเลยครับผนึกเกตลูกแก้วเราครับ <laughs> แล้วก็ถ้าใครมี ulti เนี่ยก็ใช้มาได้นะครับ2 turn ครับ อันผมเอาเป็น รวมการ์ดเมอร์ลินก่อนนะครับตีไปนะครับ แล้วก็อาร์คเพื่อลดทอน damage แล้วกันฮะปะ
私に喧嘩を売るとは。
โอเคครับการ์ดลดเกรดมารัวๆแบบนี้ดีนะครับ เพราะว่าผมจะได้ลดเกรดป่าเรื่อยๆครับ ถ้าป่าเฟส2มันได้ ulti เนี่ย <laughs> แตกชัวร์ๆนะครับ1ตัวละครนะทุกคนระวังให้ดีนะครับ เพราะว่า ulti 3,000% นะครับ แรงมากเลยครับ ผมมีลดเกรดมาสวยแบบนี้ครับ ก็ใช้ไปเลยแล้วกันครับ เอาเป็นถอน buff ก่อนนะครับ มันจะได้แต้มเยอะนะครับ ตีไปนะครับ แล้วก็ตีของซาริเอลไปอีก1ดอกแล้วกัน เห็นไหมครับ ลบ buff ได้แต้มโคตรเยอะเลยนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ
いい顔してる。
โอเค การ์ดมาสวยเอาเรื่องอยู่ครับ ป่าจะ buff ทุก turn นะครับเนี่ยเราก็พยายามถอน buff เรื่อยๆแล้วกันเนาะ ถ้ามีนะ โอ้โหตีมา เดี๋ยว turn หน้าป่าจะมีลดเกรดอีกนะครับเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> เหนื่อยครับผมบอกเลยนะถ้าสู้กับป่านะครับ ผมอากรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ลดเกรดไปก่อนนะครับ ตีเมอร์ลินไปครับป่ะ
私に喧嘩を売るとは。
นี่ครับตีเมอร์ลินไปนะครับ โอ้โหป่า buff รัวๆแบบนี้แรงครับทุกคน <laughs> 6 buff แล้วนะครับบนหัวป่านะครับ เนี่ยครับป่าก็จะลดเกรดเรานะครับโอ้โห ป่วนสุดๆเลยนะฮะเนี่ย ผมขอถอน buff ป่าก่อนนะมันแรงครับ แล้วก็ตีไปนะครับ แบบนี้ครับป่า
愚か。
เริ่มแล้วครับ ผมได้ ulti แล้วนะครับ โอเคเลยครับ เอื้อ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 โอ้โหดูครับแรงครับแรง งั้นผมขอ skill ตอนนี้ผม turn ที่8แล้วนะครับ ผมว่าผมน่าจะปิด turn นี้แล้วครับป่ะผมขอตีแบบนี้ครับ skill เดียวของซาริเอล แล้วก็ถอน buff ป่านะครับ แล้วก็ ulti เมอร์ลินครับป่ะ เรามาดูกันครับว่าจะ แตกหรือเปล่านะครับสำหรับป่าเอสคานอร์นะทุกคน ulti เมอร์ลินครับ
ここからはそなたらが私のモルモットだ。エンドレスワール。
โอ้โหอาเธอร์มานะครับ เย้ 250,000 นะครับทุกคน ก็โอเคครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
最初からお前らに
มาดูครับ <laughs> ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเนี่ย โอ้ 3,900 คะแนนนะครับก็ โอเคเลยนะฮะสำหรับ Final Boss หุ่นนี้นะครับ อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะโอ้โหตอนนี้ติดอยู่อันดับสูงที่ 16% นะทุกคนสำหรับแต้ม 3,900 นะครับอันนี้เป็นวันแรกนะครับความจริงนะผมมีดัดมันเขียวเนี่ยอันดับผมน่าจะดีกว่านี้ครับแต่ว่าผมเกลือนะเนาะเปิดยังบัดได้เลยครับเอาหมอกเพียงผ่านละกันนะครับสำหรับทีมที่ใช้ครับก็จะเป็นทีมนี้เลยนะทุกคน นี่นะครับซาลิเอลครับทามิเอลแล้วก็เมอร์ลินแดง ซับเป็นอลิซาเบธครับหรือว่าถ้าใครมีอลิซาเบธอยากได้ damage จัดๆก็ใช้เป็นเจริโก้แดงก็ได้นะครับ และมีอีกทีมหนึ่งนะครับถ้าใครมีทีมนี้นะก็ใช้เป็นน้องเดลี่เอลี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเกาเทอร์แดงแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ทีมนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะเท่าที่ผมลองมานะครับแต่ว่าเหมือนแต้มจะน้อยกว่าทีมแรกหน่อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครมีดัดมันเขียวอลิซาเบธนางฟ้าก็ตามทีม meta ที่เปิ้ลลงกันตอนนี้เลยครับเนี่ยครับ <laughs> ดัดมันเขียวนะครับเบสนางฟ้าแล้วก็ เป็น ตัวเนี่ยครับเมลัสคิวล่าแดงครับทำแต้มได้ถึง 8,000 กว่าเลยนะครับเนี่ยซับซีเป็นจูโดครับโอ้โหมาสะท้อน damage จากเอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะครับ นี่ผมอยากเปิดได้ดัดมันเขียวมากเลยนะครับน่าจะแต้มกระจายกว่านี้นะทุกคน โอเควันนี้ก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับสงครามไฟนอลบอสครับซีซั่น7ป๋าเอสคานอของเรานั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะเนาะ โอเควันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ไปลงกันได้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้คะแนนเยอะๆกันนะฮะ หรือว่าถ้าใครครับมีทีมแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะครับจะดีมากเลยนะครับเนาะเพราะว่าจะได้ช่วยๆกันนะสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยจะได้ผ่านกันไปได้นั่นเองนะทุกคน อ่ะเอาละวันนี้ก็เสียเวลามามากแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ